เดินทางไป หาเบิ่งปลา เบิ่งน้ำครับฝนตกมาหลายน้ำหลาย เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งว่ามี ปลามีน้ำมานี่มันเป็นจั่งใดนะครับแถวยางชุมน้อยอำเภอ ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษเฮา อู้ปลาเต้นน้ำมันทาง เนี่ยโอ้ปลาปลาปลา ปลาเต้นปลาเต้น โอ้ นี่ครับปลา เก็บเอาปลาบ่เนี่ย ปลาแล่นมาก อืมปลา นี่ ครับฝนตกปลาปีนขึ้นมานำทางครับ เออ นี่ครับ ไปเลย น้ำท่วมถนนครับ ปลาก็ขวมทางเมื่อกี้นี่โอ้หลาย ปลาขาวหน่อย มันแล่นขวมทาง ตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็เศร้าครับ เนี่ย ไป นี่นี่เขางามเสียดาย อย่าถ่วมก็แล้วกัน หาปลา ได้บ่ล่ะ
ปล่อยแบบเดียวของเธอ
เดี๋ยวก่อนเลย น้ำ แบบหลาย
ปลาก็บ่อืดเลย
ปีนี้มันบ่แรงเลย
มันจะได้อยู่ให้บ่เนาะปลาในนี่เนาะนี่เนาะ
ย่านบ่อยู่ให้อยู่แต่ว่าเขายาม
เอาลงไปยามนี่ไหมลงไป
พูนยก
โอ้ อ่ะ เบิ่งเด้อครับนี่
เนี่ยปลาขาว
ปลาอย่างแน่นี่
มีปลาขาว เว้ยตัวนี้เอาก็ไม่สิรุดอ่ะ
<laughs> ปลาขาวปลาเข็ง
ปลาขาวปลาเข็งแต่ว่าบ่มีปลากระเดิดวะเงือดหลาย
โอ้ย ฮะปลากระเดิดบ่มีบ่
บ่
อ้าวอย่ามั่ง โอ้เนาะ
ปลา
ไป
ปลาคอ
อ้าวยกยกเบิ่งยกเบิ่ง
ไปพุ่นเบิ่งก็ยิงใส่อยู่หม้องไหน
ปลาคอบ่
ช่อนปลาช่อน
อันนั้น
นี่ไง
โอ้โห ยี่หอยปลาคอกับมีน <laughs> เออ อ้าวอ้าว
มันไปแล้ว
ไปได้ดิไปได้บ่นี่
ไปได้ไปได้ อ่ะ โอ
ตัวเคยกินเหล้าน้ำกันจะกี่
้ อันเพื่อนมันจะเป็นเพื่อนตองเด้อเดี๋ยวบ้างเด้อ
เพื่อนตอง ตายวันผู้ใดไม่เคยเจ้าทีนะเขาว่าอีบุ๋มเอาเนี่ย
อืม
มันเอาผู้ใดมันรู้เรื่องบ่
ครับ
โอ้โหเลยเนาะ
ปลาอะไร เออ กดมัน เอานั่นโอ้ปลาครับ เมืองเมือง เยอะจริงจริง ครับนั่นรุดก็มี <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ปลา เบิ่งแน่ครับ ใส่มองปลานี่ เบิ่ง เอ้ยเนาะ ปลาใช่ล่ะ ได้บ่ปลา ไปยามไหมไปยามไหม ใส่ละมองยามปลา
อันนี้ห้อง
ใส่เบิ่ง
ตรง
ห่าง
สี่เส้น
นี่ถอดปลาคอ
ใส่ เอาเอา
ปลาตะเพียนกูออกเพื่อแท้
เอางะเบิ่งทางในมึง
ตีตี
ตีตีตี
บ่บ่บ่ได้หลายหรอกพ่อใหญ่
ของแท้ของแท้ของนี้
โอ้นี่
มีปลาตะเพียนน้ำมันบ่
ใส่ใส่เอามาเบิ่ง ของแท้อีหลีบ่ ไม่คือเป็นตัวใหญ่แต่นั่น ปลาอย่างเนี้ย ปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาสลิด
ปลาสลิด
ปิ้งมันเลย
เอาเนี่ยโอ้นี่อันนี้
ปลาตะเพียน
มองมองหลังไหนเนี่ย
ผู้หมาน
หลังมันเด้
คนหมาน
ไปอยู่พูน
คนหมานสองพันยี่สิบเอ็ดครับ
พูน ข้างทางคุณ
เออมันต้องใส่ต้องคน
ไปล่ะ
เอา
เอาเบิ่ง อันนี้ ห่อพร้อมครับมาห่อ <laughs> ห่อครับห่อ
เอาถือไปเลย
เอาถือไปย่างไป เอาแดงก้นห่อ แดนก้นห่อครับ อ่ะแดงก้นห่อ
มาถือมาทานพอดี
อ่านี่นี่นี่ ไปเอาไป
หลายเธอเดียว
ซิ่งเลยซิ่งซิ่ง พุ่นไปแล้วอาลาดแล้ว